ความรักก็ ความรักก็เหมือนทรายคอสแทน เพราะว่าถ้าคุณทำทรายกับคอสได้ ก็ไปแทนที่เขาไม่ได้ <laughs> ฝากไว้ให้คิดบายผู้รู้ความจริงด็อกเตอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม แต่จะอยู่ไม่ห่างไกล
ต่อไปคือแกนินจาเจ้าคำคมแกอยู่ไหน
ก็
ศึกของเรายังไม่จบ
ไม่อยากบวกลบคูณหารไม่อยากใส่ขอแทนไม่อยากอะไรทั้งนั้นไม่อยากรู้ร่างที่สองแต่ว่าอยากไปบวกกับคุณว่ามาดิ
แกเป็นใครอ่ะ ทำตัวลับๆล่อๆใส่ฮูด เปิดก่อนได้เปรียบนี่หว่า อะไร เออโอ้ยน้ำ น้ำเย็นดีนี่
ไอ้ผมไปพูดไปแล้วอ่ะ แล้วเราตกโปรปะเนี่ยเฮ้ย
กูคือฮอคังเง่ไงบอกแล้วไง
โฮครั้งนี้เขาดูจะกะโฮครั้งนี้หน่อยแล้วกันนะ
ไอ้กดผิด เออ
เฮ้ยเฮ้ย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสุดหล่อ อ่า หมด
โอ้โห
เอ้าเฮ้ย
ทำอะไรทำอะไร หี แก เฮ้ยแกเฮ้ย เอ้า โอ้ย
เอา โอ้
เจ้าพลาดอย่างเต็มที่
เอาโดนอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหมงเจ็ดบายบาย เคาน์เตอร์ง่ายจังเลยมาดละ
เฮ้ยผมหลบเลยว่ะ
เวลารักก็เขามันแก้ทางง่ายจังเลย
มีสูตรแล้วใช้กับพี่แชมป์ไม่เป็นก็เหมือนมีความรักอยู่ในมือแต่ใช้กับพี่แชมป์ไม่เป็น ไม่ชอบบัวไม่ชอบโรไม่ชอบหาแต่ผมชอบพี่แชมป์
เออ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  เออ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  จุดไฟใต้น้ำเหรอ
โอ
ติดได้ไงอ่ะ
้
อ๋อ มึงคือผู้ใด มาจากใส แหมมาเล่นตอนข้าพเจ้ากำลัง โดนเลือดโรยอยู่โดนเฟก
ความรัก ความความ เฮ้ยผมกำลังผมกำลังสูตรนี้พี่แชมป์อยู่ ความรักที่ผมไม่มีต่อพี่แชมป์ก็เหมือนทรายก็ถึงจะอยู่ไม่ห่างไกล
ต่อไปคือแกนินจาเจ้าคำคมแกอยู่ไหน
ก็
สิ่งของเรายังไม่จบ
หายเจอสิวะ
ไม่เห็นแล้วมึงวิ่งไปซ่อนหลังที่นั่นน่ะ
ไม่มี
ว่ามันแขนเว้ย
ผมอยากสงสัยจังเลยทำไมผมไปถามครูเคมีว่าทำไมผมกับแชมป์ถึงไม่มีสถานะ หรือว่าผมไม่ใช่อโลหะ
อโลหะ อ้าวหายไปไหนวะ หมอนี่มีคามุยด้วยเหรอ กูเจอคามุย <laughs> อันนี้ก็หาคำคมอยู่เดียวเลยสัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่กูเจอคามุยไอ้เหี้ยตังก็ไม่ได้
พูดไหนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยผมไม่ได้ใช้ตัวดูแต่
pro player มึงคือ pro player อย่างนั้นเหรอ เอาผิด ไม่มีปฏิกิริยาจากการ fake dash ลงน้ำไปซะอากาศร้อนๆนะจังหวะนี้
เรียบร้อย
เอาละมาต่อศึกของเรากันดีกว่า
มันลืมมันลืมมันลืมผมตอบ
<laughs> โอเค
คำคมเหรอ
อืม
ไม่พี่ผมล้อเล่นพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วายติด
ไม่ ไม่ได้ติดกูแค่แบบพุ่งออกไง โอ้ยสัตว์ โอ้ย
<laughs> อยากได้คำคมอย่างนั้นเหรอ
ทำไมแกถึงมาเล่นถึงถึงมาเล่น combo มาดาระแบบ มาเล่น combo มาดาระมึงรู้เหรอมึงรู้ว่าคือเคาน์เตอร์มึงเหรอ
พวกแก มันยังไหนนี่
อ้าว อ้าวไม่ขึ้นตามเหรอ แม่ง
เพราะเจ้ารู้แล้วอย่างนี้
อ้าแม่งเคาน์เตอร์กูถูกต้อง
เออเออเออ
มันมาเล่น combo ดั้งเดิมผมมาดาระ
ศัตรูจะไม่สามารถรู้แผนเราได้ถ้าเราไม่มีแผน
โคตรคมเลยวะ
พี่เขียมนั้นไม่ใช่รังสีแอลฟารังสีเบต้าหรือว่ารังสีแกมมาหรือรังสี เอ็กซ์ แต่ทำไมพี่แชมป์ถึงมีอำนาจทะลุทะลวงต่อหัวใจผมขนาดนี้
อ๋อนั่นคือใคร เขาคือใคร มึงมึงมา
เดี๋ยวแกดูพลังงานแบบสเกลล่า
เริ่มมาเท่าไหร่ถ้ามึงเริ่มได้พอฆ่ากูได้นะ
เหลือเหลือพี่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 ชวนเออเออแป๊บนึงนะขอหา
ฆ่า เดี๋ยวเอามันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว ใช้การสอนนินจารุ่นใหม่อยู่แกทำอะไร อ้า
ไม่รู้เว้ยฉันกำลังทรายคอแทน
อ้ามันแดกกูไปเลย
พี่แชมป์ก็เหมือนวิตพี่แชมป์ก็เหมือนวิตามินไม่ให้พลังงานแต่ขาดไม่ได้
ไอพิมพ์ <laughs> กูรู้แม่ <laughs> ออกแล้วไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่ง มันจะบอกมันจะมาถามว่าให้เรายืนนิ่งๆแล้วพิมพ์ว่ามันจะตีใส่มึงพิมพ์บอกเมื่อกี้
ผมรู้ ผมรู้ผมรู้ผมรู้ ผม ความรักก็ ความรักก็เหมือนไซคอสแทนเพราะว่าถ้าคุณทำไซกับคอสได้ก็ไปแทนที่เขาไม่ได้ <laughs> ฝากไว้ให้คิดบายผู้รู้ความจริงด็อกเตอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
เย้ เท่ อ่าว่ามา
เคมีเรียนธาตุไอออนิก ฟิสิกส์ก็เรียนของไหลชีวะเรียนโครงสร้างพืชแล้วไปแต่หัวใจฉันอยู่ที่พี่แชมป์ ชุบง่ว สุดท้ายเราก็เป็นแค่น้ำหมัน
แม่ง แม่งมา
ควายกันผู้ติดอ่างทำตัวกวางจังเลย เออ
เอ้าค้าง มันมันมันค้างอ่ะมันตัวนี้มันค้าง เจ็บมันช้าอ่ะ
ที่ผมพูดไปทั้งหมดก็เหมือนผนังเซลล์ที่คอยปกป้องดูแลไซโพเอ้ยไซโทพลาซึมและนิวเคลียสที่เป็นหัวใจหลักสำคัญของเซลล์ <coughs> คำว่าสำเร็จไม่ได้ใช้กับคนทั่วไปแต่ใช้กับคนที่เป็นเกย์
ฮะ
คนเราคิดบวกไปทำไมในเมื่อการบวกก็ทำแค่คณิตเพราะงั้นเราใส่หน้าคนอื่นดีกว่าใช่เราว่างบ่ายพี่แชมป์
กลุ่มนินจาคำคมของเจ้าน่ะจบลงวันนี้แหละ
เฮ้ย ไม่อยากบวกลบคูณหารไม่อยากใส่ขอแทนไม่อยากอะไรทั้งนั้นไม่อยากรู้ร่างที่สองแต่ว่าอยากไปบวกกับคุณว่ามาดิ
<laughs> อ่า
มันเป็นอะไรกันวะ
มันคือการเล่นเกมนี้แหละ มันมันไม่เหมือน Battleground ทั่วไปที่มันล็อกไงแล้วบล็อกมันบล็อกได้รอบด้านน่ะ
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
อุ๊ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ว่าคิดซ้ายทำไม <laughs> ที่ว่าจะตายง่ายอะ
พี่ พี่ <laughs> อ้าว โดนโดนโดน อยากยืมมุนแปลภาษาของโดราเอมอนมาแปลภาษารักระหว่างแชมป์กับผม ไอโฟนเดี๋ยว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ฮัลโหลแชมป์
ไอโฟนยังมีเอ็กซ์อาร์
แชมป์แชมป์
แต่ว่า I love you นะยังมีใครรับไหม
ร้อนจังเลย อยากว่ายน้ำอ่ะ อากาศสดชื่นเหลือเกิน <laughs>
เครียดเครียดหาคำคมไม่เจอเครียด พี่รู้ป่ะเลือดผมน้อยมาก
ใช่เหรอขอบคุณมากที่บอก ผมว่ามันจะตายแล้วมันคงไม่ผุดขึ้นมาอีกแล้วมั้ง
ว่า
ตายหรือยัง ตายแล้วนี่นะ
เคมีเรียนธาตุไอออนิกฟิสิกส์เรียนของไหลชีวะโครงสร้างพืชและใบแต่หัวใจฉันเรียนรู้เพื่อรักพี่แชมป์
แกเป็นใครกัน
อ่ะ เป็นนักคำคมอ่า
อย่าบอกนะว่า โอ้โหอันติ
แน่นอน เพราะว่าทุกคนนั้นเก็บกดเพราะพวกเรามีกระเพาะอาหาร
เก็บโกด
กรดอะมิโนไซโคลทาสกาสปีซึ่ง
เก็บโกด
มาเดินเป็นข้อความที่สะเทือนต่อหัวใจ
พูดไปเลยบอยก็อย่างนี้ก็บอยบอย
ความรักก็เหมือนสายคอแทนแต่ถ้าไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
Yes.
แอบสงสารทาลามัสเป็นสมองที่เหมือนจะสำคัญแต่ก็เป็นได้แค่ทางผ่านและสู่รับความเจ็บปวด สุดท้ายแล้วคุณก็เป็นได้แค่น้ำมันกากะเพราะไม่สามารถหยุดร่วงกับน้ำบริสุทธิ์ได้
มึงลองขาดสมองทารามัดไปดี มันจะไม่เจ็บปวดอืมก็ดีนะ
<laughs> พี่ก็จะไม่มีความรู้สึกเออว่ะ
มึงเออเลย
ฮะขาดสมองแล้ววะคารามัดอ๋อ
มันเป็นไว้รับความรู้สึกเจ็บกับมันนั่นอ่ะ เองก็ลองอันนี้ครับเองลองถอดลอง
ก็ดีไง
ถ้าขาดไปปุ๊บเวลามึงไฟไหม้มึงจะไม่รู้สึกจนกระทั่งมึงจะตายเลยอืมที่ไม่รู้ว่ามึงโดนไฟไหม้
อ่ะ ไม่รู้สึกเลยนี่ไงเป็นอมตะเลย
ไม่ได้หมายความว่ามึงอมตะโว้ยแค่มึงไม่รู้สึกว่ามันเจ็บ
แค่ไม่รู้สึกเฉยๆ
เออ ไอ้ไม่ก็เป็นอมตะไปเลย
แล้วมึงไม่รู้สึกเจ็บเลยแล้วอยู่มึงตายเนี่ยไม่เออเออเลยอะ
โอ้ ย